การเอาจำนวนเต็มไปลบกับเศษส่วนนะครับนะ เราอย่าไปทำให้มันเป็นเศษเกินเลย ทำอย่างนั้นเสียเวลาครับยิ่งถ้าไปเจอตัวส่วนเยอะๆหรือว่าจำนวนเต็มเยอะๆนะโอ้โหแม่เจ้าเหนื่อย
ไม่รอดไม่รอด
อย่างเหนื่อยเลยอ่ะ น่ะเจอตัวส่วนเยอะๆเจอจำนวนเต็มเยอะๆนึกภาพ เนี่ยอย่างนี้ ขืนทำเป็นเศษเกินนี่
จบ
เหนื่อยไหม
ประมาณ2,000เที่ยงเลย
ลำบากเลยไหม ใช่ตอนตัวเลขน้อยๆอ่ะเรายังรู้สึกว่าเราทำเป็นเศษเกินมันไม่ลำบากเท่าไหร่ใช่ป่ะแต่ถ้ามันเป็นตัวเลขเยอะๆอ่ะจะรู้เลยว่า มันยากมันลำบาก แต่ถ้าใช้วิธีอันเนี้ยหรือวิธีที่ครูจะสอนต่อไปเนี้ย ถึงเลขเยอะเลขน้อยยังไงก็ง่ายง่ายเหมือนกัน อ่ะลูกดูนะ19จะไปลบกับ18กว่า ตั้งใจลูกตั้งใจลูก19จะลบกับ18กว่านะถ้าลูกมอง19อ่ะนะไอ้18กว่าเนี่ยตัวส่วนเป็น11นะ18กว่าที่ว่านี้ตัวส่วนเป็น11นะให้ลูกมองลดค่ามันลงไป1ก่อน19ก็มองว่าเป็น18กับอีก11ส่วน11โอเคป่ะ มอง19ให้เป็น18กับ11ส่วน11 11ส่วน11ก็คืออีก1อ่ะนึกออกไหม รวมกันก็ครบ19นั่นแหละ เปางงป่ะลูก ลูกมองก่อนนะ19เนี่ยมันคือ18บวกกับ1ใช่ป่ะ แล้ว1เนี่ยครูแปลงให้มันเป็น11ส่วน11ไงลูก เพราะเดี๋ยวเราจะไปลบกับพวกที่มีตัวส่วนเป็น11ไงเห็นป่ะ เนี่ยเราก็เลยแปลงตัวเนี้ย ลดค่าจำนวนเต็มจาก19ให้เหลือ18แล้วไอ้1ที่เราลดลงไปเนี่ยให้มันแปลงเป็น11ส่วน11ไปซะ พอเข้าใจยัง แล้วลูกก็เอาจำนวนเต็มลบกันเต็มลบเต็ม18ลบ18ก็หมดไป แล้วลูกเอาเศษส่วนลบกับเศษส่วน11ส่วน11ลบ9ส่วน11ก็เหลือ2ส่วน11จบแค่นี้
ตอนนี้หนูเป็นนักสอบแล้วอ่ะ
เข้าใจยัง ดังนั้น ลูกมอง6ตัวนี้เป็น5เศษ15ส่วน15ที่มองเป็นเศษ15ส่วน15เพราะว่ามันจะไปลบกับพวกที่มีตัวเศษ พวกที่มีตัวส่วนเป็น15เนี่ยเห็นไหมครับมันจะไปลบกับพวกที่มีตัวส่วนเป็น15ใช่ป่ะ งั้นลบนะ ลูกดูนะ หลักคือเต็มจัดการกับเต็ม เศษส่วนจัดการกับเศษส่วน เอาแค่นี้ก่อนลูกงงไหม
โอ้
ไม่มี
ไม่งงครับ
แล้วให้ลูกจับมันกลับมารวมกันเสมอครับ สังเกตไหม คุณดูตรงนี้ก่อนลูกคุณดูตรงนี้ก่อนลูกเห็นไหมครับ ถึงตรงนี้จะลบกันก็ตามแต่คุณเห็นตรงนี้ไหมลูกครูเอากลุ่มจำนวนเต็มกับกลุ่มเศษส่วนกลับมารวมกันเห็นป่ะ เน้นเลยเน้นเครื่องหมายตรงนี้เลยว่าเราต้องจับมันกลับมารวมกันเสมอ จับมันกลับมารวมกันเสมอ เนี่ยตรงเนี้ยจำไว้เลยลูกเอามันกลับมารวมกันเสมอลูก อ่ะ5 ลบ 5มันก็หมดไปแล้วถูกป่ะ มันก็เหลือแต่ตรงเศษส่วน15 ส่วน 15ลบ8 ส่วน 15มันก็เลยเหลือ7 ส่วน 15
ผมคิดได้เหมือนครู
นะเดี๋ยวไอ้ข้อที่ครูยกตัวอย่างเลขเยอะๆนะเดี๋ยวครูค่อยทำให้ดูนะอ่ะ
หกแปลมันเป็นแบบนี้เหรอ
ตอนนี้
ผมไปข้อผมไปที่5 1 15 2
ก็เหมือนกันเนี่ยต่างกันตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เอกเอ้ย อ่ะ
แต่วิธีไม่เห็นกันเลยนะ
เหมือนกันเลยไม่เอกที่ทำเหมือนครูเลย อ่ะอันนี้ก็ต้องเป็น16 เศษ 14 ส่วน 14ใช่ป่ะ แล้วก็ไปลบกับ16 เศษ 3 ส่วน 14
4
เพราะฉะนั้นเนี่ย เต็มจัดการกับเต็มไป เศษส่วนจัดการกับเศษส่วนไป แล้วจับเอาสองกลุ่มกลับมารวมกันเสมอ พอเราคล่องๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เขียนหรอกตรงเนี้ยเรานึกในใจเอาได้แล้ว โอเคไหมครับแต่ตอนนี้คุณเขียนให้เด็กดูให้ชัดเจนก่อน นะเด็กจะได้เข้าใจที่มาที่ไปจริงๆนะครับนะ อ่ะ16 ลบ 16ก็หมดไปแล้วนะครับตรงนี้หมดไปแล้วนะลูก นะ ทีนี้ลูกก็เหลือแค่14 ส่วน 14ลบกับ3 ส่วน 14ก็เหลือ11 ส่วน 14